ช่วงนี้ขอพาคุณผู้ชมมาเรียนรู้เรื่องราวของช่างทองโบราณกับงานเครื่องทองโบราณ ที่เป็นศิลปะอันงดงามโดดเด่นของประเทศไทย ในร้านกรุช่างทองแห่งนี้ค่ะ คุณผู้ชมจะได้พบกับช่างทองโบราณชั้นครูที่ฝีไม้ลายมือแบบนี้นะคะ หาได้ยากมากๆในปัจจุบันค่ะ
เครื่องทองโบราณค่ะ มันแตกต่างกับทองคำรูปพรรณที่เรารู้จักกันทั่วๆไปอย่างไรบ้างอะคะเลย
ด้วยลวดลายด้วยวิธีการทำแบบปราณีต และก็สลับซับซ้อนครับ
ค่ะ
งานทองโบราณชั้นสูงสมัยก่อนเนี่ยเป็นช่างหลวงที่เขาทำอยู่เราทำถวายเจ้านาย เพราะสามัญชนอย่างเราหรือว่าคนทั่วไปเนี่ยค่อนข้างจะมีข้อจำกัดในการใช้เครื่องประดับ งั้นกลุ่มงานชั้นสูง หรือกลุ่มงานทองโบราณที่เป็นชั้นครู
ค่ะ
ฝีมือระดับงานช่างทองหลวง หรือช่างหลวงเนี่ยจะมีความปราณีตและสลับซับซ้อน
อืม ค่ะ
รวมเทคนิครวมกระบวนการของการทำงานทองที่ถือว่ายากที่สุดน่ะในกลุ่มตระกูลช่างพื้นบ้านนะ
อ๋อค่ะ
และค่อนข้างจะไม่มีข้อจำกัดในเรื่องของเวลา
นี่ดอกพิกุลนะคะ เป็น อ่า เครื่องทองโบราณ คือลวดลายก็ยังเป็นเหมือนกับดอกไม้ไทยๆยังต้องบ่งบอกถึงแบบอัตลักษณ์ความเป็นไทย
ใช่ครับ ดอกพิกุลโบราณ
อันนี้ทำมาจากทองล้วนๆเลยนะคะ แต่คือถ้าพูดในเรื่องของความสวยงาม คือแค่ แค่หยิบขึ้นมาดูเอง ก็ดูแพงมาก
ฮะแต่แต่น้ำหนักไม่หนัก
อ่าใช่น้ำหนักไม่หนัก
ใช่ไหมฮะเพราะข้างในจะโปร่งข้างในจะไม่ไม่ไม่ได้ตัน
ค่ะ ขออนุญาตสอบถามอย่างราคาชิ้นนี้ประมาณเท่าไหร่คะ
สามแสนสี่แสนอ่ะชิ้นนี้ตัวน้ำหนักทองอ่ะประมาณสิบบาท
น้ำหนักทองสิบบาทเลยเหรอคะโอ้แต่มันไม่หนักเนอะ
ครับ ไม่ไม่หนักฮะพวกนี้มวลมวลของมันเวลาเราจับอย่างเงี้ยมันไม่หนักแต่เวลาชั่งน้ำหนักมันจะหนัก
ค่ะ
อาจารย์บอกว่าความสำคัญของการทำทองโบราณที่นี่นะคะ คือการสร้างชิ้นงานด้วยมือ ใช้องค์ความรู้ดั้งเดิมจากช่างทองโบราณสมัยกรุงศรีอยุธยาค่ะ
และตอนนี้นะคะ อาจารย์ก็พาก้ามปูนะคะ มาดูวิธีการทำเครื่องทองโบราณ ขั้นตอนก็คืออาจารย์เขาจะเป็นผู้ที่เขียนแบบก่อนนะคะ ก็คือแบบลวดลายรวมไปถึงอันนี้เป็นขนาดมาตรฐานจริงด้วย
อันนี้นี่เข้าจริง
ยาวมาก แล้วก็ต้องออกแบบลาย คือทองเนี่ยทำขึ้นมาให้แบบเป็นชิ้นต่อชิ้น อย่างเงี้ยค่ะ เราจะเห็นว่าเขาจะมีการแบบว่าทำลวดลาย อันนี้ก็จะเป็นเหมือนกับว่ากระเป๋ากลมๆ
กระเป๋าฮะกระเป๋าใส่พลอย
แล้วก็แบบเล็กมาก โอ้โห น่าจะแบบหลาย หลายร้อยชิ้น
ฮะเยอะฮะในหนึ่งชิ้นมีชิ้นส่วนเยอะมาก
ค่ะ คือความยากของงานเครื่องทองโบราณนะคะ ก็คือด้วยด้วยด้วยตัวทองเนี่ยมันมันจะนิ่มมันจะอ่อน แต่ก็ใช้องค์ความรู้ภูมิปัญญาของโบราณโบราณนะคะ ที่เอามายึดเอามาก่อตัวขึ้นด้วยกันเพื่อที่แบบว่ามายึดกันเสริมเป็นความแข็งแรง นี่ก็เป็นเสน่ห์อีกแบบหนึ่งของการทำงานเครื่องทองโบราณค่ะ นี่ก็คือจอนหูนะคะ แล้วก็มีการดัดทองให้เป็นทรง แล้วก็มีการแบบว่านำลายที่ทำน่าจะทำต่างหากมาประกอบ ติดเป็นมิติอะค่ะ ให้เห็นเป็นชั้นขึ้นมา ก็คือเอาลายมาต่อ
ตัวไหน
งานเครื่องทองโบราณนะคะ นอกจากเครื่องประดับแล้วที่นิยมสุดๆนะคะ ก็คืองานพุทธศิลป์ค่ะ เช่น เครื่องทรงพระ ฉัตร หรือฐานพระ เพราะทองคำนั้นนะคะ เป็นสัญลักษณ์ของความสูงศักดิ์ จึงนิยมนำไปใช้กับงานศาสนา อย่างที่เราพบเห็นได้ทั่วไปนะคะ ก็คือการนำทองไปปิดลูกนิมิต และปิดสร้างองค์พระ ซึ่งผู้ที่จะมาให้ความรู้กับพวกเราในเรื่องนี้นะคะ จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากช่างปิดทองค่ะ
คนส่วนใหญ่เขานิยมนำทองมาปิดองค์พระ
ผมว่าทองเนี่ยเป็นของสูงนะฮะบางคนเนี่ยเขาก็ดูว่าเป็นการเสริมบุญบารมี ก็หลายคนเชื่อก็ถือว่าเขาถูกโฉลกกับทอง แล้วอย่างพระประธานในโบสถ์เนี่ยนะคือโบสถ์หลังหนึ่งก็มีพระประธานองค์หนึ่ง คำว่าประธานต้องเป็นที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในบริเวณนั้น คือในโบสถ์บางทีบางวัดท่านท่านแบบว่าไม่มีปัจจัย ท่านก็พ่นสีทอง แต่ก็ต้องมีคำว่าทอง ดีที่สุดคือท่านต้องการปิดทอง
การใช้ทองกับองค์พระนั้นนะคะ สามารถทำได้หลายวิธีค่ะ ตั้งแต่การพ่นสีทอง การปิดด้วยแผ่นทองวิทยาศาสตร์ และการปิดองค์พระด้วยแผ่นทองคำบริสุทธิ์ค่ะ เนื่องจากถ้าปัจจุบันนะคะ จะสร้างองค์พระขึ้นมาด้วยทองทั้งองค์ ราคาจะค่อนข้างสูงเลยละค่ะ
นี่ก็คือเป็นองค์พระนะคะที่มีการพ่นสีทองหรือว่าทาสีทอง แต่ว่าที่เห็นเป็นรอยด่างๆดำๆเนี่ยนะคะคุณพ่อบอกว่าก็คือมีการนำแผ่นทองวิทยาศาสตร์มาแปะทับ
ครับผม
เมื่อเวลาผ่านไปมันก็จะทำให้เกิดแบบเป็นรอย
ฮะ ฮะเป็นสี
กระดำกระด่างนี่เราจะได้เห็นได้เลยนะคะว่าเป็นเหมือนกับสี่เหลี่ยมเหมือนขนาดแผ่นทองอะค่ะแปะลงไป
ครับผม
ซึ่งคุณพ่อบอกว่าไม่ว่าจะเป็นแผ่นทองวิทยาศาสตร์หรือว่าแผ่นทองคำแท้ๆก็ไม่ควรนำมาแปะ
ใช่ครับใช่
เพราะจะทำให้เกิดการเสียหาย
อ่าฮะ
ได้เห็นความแตกต่างของแต่ละแบบไปแล้วนะคะ ก็ได้เวลามาดูวิธีการปิดทององค์พระประธานกันแล้วค่ะ
ตอนนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้ขั้นตอนของการปิดทองในองค์พระ
ครับผม
ขั้นตอนจะต้องมีอะไรบ้างคะ
ขั้นแรกเลยเนี่ยเมื่อเรามาถึงเนี่ยเราก็ต้องดูก่อนว่าพื้นพระพุทธรูปที่เราเตรียมจะทำเนี่ยเป็นอย่างไร
ค่ะ
ซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยการหล่อเนี่ยพระที่เขาหล่อมาเนี่ยพื้นเนี่ยจะไม่เรียบพอดี เราจะต้องโป๊ให้เรียบเลย ไม่งั้นเมื่อเราปิดทองไปเนี่ยมันจะเห็นว่าเป็นลายตะปุ่มตะป่ำ
ค่ะ
ซึ่งก่อนที่จะเริ่มปิดทองนั้น จะต้องทำผิวให้เรียบเนียนก่อน ต่อด้วยการรองพื้นยึดติด ทาสีรองพื้นสามชั้น โดยใช้สีพิเศษ ซึ่งมีคุณสมบัติเหมือนกาว ใช้สำหรับปิดแผ่นทองโดยเฉพาะ ซึ่งสีนี้คุณพ่อก็นำมาใช้แทนยางรักค่ะ เพราะว่าปัจจุบันนะคะ ยางรักนั้นเหลืออยู่น้อยแล้วก็หาได้ยาก และบางคนก็มีอาการแพ้ยางรัก ถึงขั้นเดินผ่านก็จะต้องหามส่งโรงพยาบาลทันที จึงต้องป้องกันและก็คิดค้นสิ่งอื่นมาทดแทนค่ะ เมื่อทาสีรองพื้นแล้วก็ทิ้งไว้ข้ามคืนให้สีแห้ง จึงเริ่มทำการปิดทอง
ที่บ้านเราจะใช้เฉพาะทอง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า เท่านั้น
ในการปิดองค์พระ
ถูกต้องครับ เพื่อให้มีสีเหลืองอาราม
เราจะทราบได้ยังไงว่าแบบทองที่เอามาปิดทองจริงทองไม่จริงมันมีวิธีดู
ง่ายๆ ประชาชนทั่วไปที่ยังไม่รู้เนี่ยใช้ไฟแช็กเผาธรรมดาก็รู้แล้วครับ
ไฟแช็กเผา
ความแตกต่างระหว่างแผ่นทองคำบริสุทธิ์และก็แผ่นทองวิทยาศาสตร์นั้นนะคะ ก็จะต่างกันทั้งเนื้อทอง ผิวสัมผัส และก็คุณสมบัติการใช้งานค่ะ
โอ้ยมันสีมันไหม้ดำ
เขาเป็นสีดำครับ เขาไหม้
ๆอืมอืม
เหมือนกระดาษไหม้
อืมเหมือนกระดาษใช่
ใช่ครับ
ดำๆไม่ไหม้
กระดาษไหม้จริงๆพลาสติกอะฮะ เห็นไหมฮะ
อืม
เอาไม่ออก คือพลาสติกที่มีการเคลือบสีทอง
อืม ค่ะ
ครับผม
อืม
เผาทองคำจริงๆเนี่ย เขาไม่ไหม้
แต่มันหดเนาะ
เขาจะเป็นการหดตัว ถ้าดู
อืมไม่ไหม้เลยไม่ไหม้ไม่มีสีไหม้ไม่เปล่ง
จะไม่มีรอยดำ
ใช่ อ่า แต่มันจะหดไปเรื่อยๆนี่อันนี้ก็คือเป็นทองบริสุทธิ์นะคะทอง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า ที่เขานำมา ปิดองค์พระอันนี้ก็เป็นทองวิทยาศาสตร์ที่เขาส่วนใหญ่จะไปฝังลูกนิมิตกัน
ใช่ครับ
คือด้วยด้วยผิวของมันเนี่ยความละเอียด ต่างกันอย่างเห็นได้ชัดอันนี้จะมีค่อนข้างแบบว่ามีความกระด้างกว่าเนี่ยพอแตะลงไป ขาด ก็คือขาดธรรมดา
แต่ถ้าทองคำเปลวจริงๆเนี่ยเหมือนที่เขาบอกว่าลงหน้าหน้าทองที่ปิดหน้าผากแล้วขยี้ขยี้ทำไมหายไป เหมือนเขาละลายหายไป
นี่ไง
ถ้าขยี้ขยี้ขยี้ปุ๊บ
ไวมากอ่ะเนี่ย แล้วก็มันไม่ได้เป็นมันมันไม่ได้เป็นลุยๆอ่ะ
เหมือนไม่มีก้อนอะไรอยู่ในมือเลย
แต่ว่ามันจะเหมือนฝังลงไป
ใช่
โอ้โห ได้ยืนมองช่างทำงานมาขนาดนี้แล้วนะคะ กัมปูก็อยากจะขอลองปิดทองดูบ้างค่ะ ซึ่งก็ได้รับอนุญาตจากคุณพ่อและก็ท่านเจ้าอาวาสเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ
เวลาปิดทองนะคะเปิดแผ่นทองออกมาก็คือไม่ต้องสุด
อ่ะไม่ต้องสุดครับ
ให้เหลือแบบค่อนๆค่อนๆปลายๆใช้ปลายนิ้วหนีบแล้วก็ต้องสังเกตดูที่แผ่นทองว่าถ้าแผ่นแบบไม่มีตำหนิไม่มีรอยอะไรก็แผ่นทองแผ่นนั้นก็สามารถนำไปปิดได้
ครับผมเดี๋ยวก็ลายนิ้ว นิ้วของเรา ครับ ใช่
ส่วนขั้นตอนนะคะก็ไม่ยุ่งยากค่ะ เริ่มจากการวางแผ่นทอง โดยให้ขอบเกยกันเล็กน้อย ใช้นิ้วที่ถนัดนะคะ อย่างก้ามปูก็จะถนัดนิ้วชี้ รูดขึ้นไป ย้ำว่าจะต้องรูดขึ้นไปทีเดียวนะคะ ห้ามขยี้แล้วก็ไม่กดน้ำหนักมากจนเกินไปค่ะ เพราะว่าอาจจะทำให้แผ่นทองแตกได้ หลังจากนั้นก็นำพู่กันมาปัด เพื่อเกลี่ยแผ่นทองให้มองดูเป็นเนื้อเดียวกันหากแผ่นทองเกิดแตกนะคะ ก็จะต้องนำแผ่นทองแผ่นใหม่มาปิดทับ แล้วก็เกลี่ยให้เรียบเนียน โดยช่างนะคะก็จะค่อยๆทำไปทีละส่วน ส่วนที่ยากที่สุดก็คือเมาลีค่ะ ที่อยู่บนเศียรขององค์พระเมื่อปิดทองเรียบร้อยแล้วนะคะ องค์พระก็จะต้องดูมันวาว ราวกับเป็นกระจกสะท้อนได้ มีสีเหลืองสุกใส และอร่ามแวววาวค่ะ
เห็นพอเห็นองค์พระแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
สวยดีภูมิใจดีใจ สวยอย่างที่ไม่เคยเห็นเลย ครั้งแรกเลย ที่ทำแบบนี้ ถ้าอยากจะให้ลูกหลานมาเห็นด้วยยิ่งดีเนาะดูแล้วก็สบายใจสบายตาแล้วอยู่นานๆก็ยิ่งดี
แต่เกิดมาห้าสิบปีเพิ่งจะเห็นค่ะ ในการปิดทองพระค่ะ เพราะว่าแถวนี้ไม่ค่อยได้มีโอกาสที่ได้ทำแบบนี้ งามค่ะ งามมาก
ทองคำนั้นเป็นสัญลักษณ์ของอำนาจ ความรุ่งเรือง และก็เป็นเงินตราที่มีค่าสูงสุด แถมเป็นโลหะชนิดเดียวที่ได้รับการยอมรับในทุกแห่งหน แม้เวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนนะคะ หลายสิ่งสูญค่าสูญหาย แต่ทองคำก็ยังคงยืนหยัดอยู่เคียงคู่วิถีไทย ที่ยังไม่มีแร่โลหะใดมาทดแทนได้ค่ะ ทั้งหมดนี้ก็เป็นเพียงเรื่องราวส่วนหนึ่งของทองคำที่หยิบยกมาฝากกันในวันนี้ค่ะ
ออกเดินทางทะยานสู่ดินแดนเหนือเมฆไขคำตอบกับหนึ่งในอาหารที่แพงที่สุดในโลก ในกบนอกกะลาพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนนี้ สองทุ่มครึ่ง ทางช่อง เก้า เอ็ม คอท เอช ดี และ Modern Nine ที วี
อีกยุคหนึ่งนะคะ เป็นตลับที่เรา
อ่าอันนี้ยุคยุคยุคปัจจุบันนี้ก็ยังใช้อยู่
ใช่ คุ้นเคยกันดี
อ่า อ่า
ทำไมเขาถึงกับต้องแบบว่าออกแบบเป็นตลับทองเป็นกลมๆ
อ่าก็ไว้ใส่
แล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นสีแดงด้วย
ส่วนมากคนจีนก็จะชอบสีแดงในยุคก่อนๆก็คือสีแดงเนี่ยเป็นสีมงคลอยู่แล้วเขาก็เลยใช้กล่องสีแดง
ค่ะ นี่ไงเราโตมากับยุคที่เป็นกล่องพลาสติกสีแดงแล้วก็ฝาใสๆ
อ่า ที่กล่องพลาสติกละใช่ ใช่ฝาใสๆแบบ
แบบนี้แต่อันนี้เป็นกล่องอ่าใส่เข็มขัด
กล่องเข็มขัดใช่
ใส่ตลับทองเก่าแก่มากอะ
<laughs>